สวัสดีครับ Honda Jazz นะครับสำหรับอ่า Honda Jazz ที่ต้องการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่นะครับ แต่มีปัญหาคือช่องใส่แบตมันเล็กนะครับ บางคนเนี่ยก็ต้องลากแบตไปที่ฝากระโปรงหลังนะครับ เพิ่มเป็นลูกใหญ่นะครับ อันนี้ผมแนะนำวิธีการแก้ปัญหา มี Amaron ตัวใหม่นะครับ ที่มีค่า ซี ดี เอ สูงมากๆเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ เดิมเนี่ย Honda Jazz เนี่ยช่องใส่แบตจะเล็กมากนะครับ ใส่แบตประมาณ สามสิบห้า แอมป์จากโรงงานมา อันนี้ผมเพิ่มเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Amaron ตัวใหม่ล่าสุด วางได้นะครับ โดยเอากล่องพลาสติกใส่แบตออกนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งที่เดิมเลย เป็นขั้วเล็กเหมือนกันนะครับ เป็น Amaron รุ่นนี้นะครับ Amaron Onyx EFB N ห้าห้า แปดสิบ B ยี่สิบสี่ L นะครับ ซี ดี เอ ค่อนข้างสูงนะครับ วัดจริงเกือบ เก้าร้อย ซี ดี เอ เลย วางได้พอดีเลยนะครับ ใน Honda Jazz ก็ไม่ต้องลากแบตไปไว้ด้านหลังแล้วนะครับ เราสามารถใส่แบตที่มี ซี ดี เอ สูงในตำแหน่งเดิมด้านหน้าของ Honda Jazz ได้เลยนะครับนอกจาก Honda Jazz Honda City ก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Xpander ก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคของเจ้าแบตรุ่นนี้กันนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ
สวัสดีครับ Amaron ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบต Amaron ตัวใหม่เลยนะครับ เป็น Amaron Onyx EFB นะครับ โค้ดรุ่นครับ ก็คือ N ห้าสิบห้า แปดสิบ B ยี่สิบสี่ อันนี้ทำเฉพาะคู่ L นะครับ แจ้ง แอมป์ฮาวมา ห้าสิบห้า แอมป์ฮาว ซี ดี เอ แจ้งมา ห้าร้อย ซี ดี เอ ตัวนี้เนี่ย ขนาดความกว้าง สิบสาม เซน ความยาว ยี่สิบสี่ เซน ความสูงประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ ซี ดี เอ สูงมากๆเลย เดี๋ยวผมไปวัดค่า ซี ดี เอ ของแบตลูกนี้ให้ดูนะครับนี่แจ้งมา ห้าร้อย ซี ดี เอ ซี ดี เอ วัดจริงได้ แปดร้อยแปดสิบสี่ ซี ดี เอ นะครับ โวลต์ชาร์จไฟเต็ม สิบสองจุดเก้าแปด โวลต์ ความต้านทานน้อยมากๆ สามจุดหนึ่งหก มิลลิโอห์มนะครับ อันนี้เอามาสำหรับเพื่อนๆต้องการแบตที่มี ซี ดี เอ สูงๆ มีไฟสูงๆนะครับ อ่า เหมาะนะครับที่ในรถเก๋งอย่าง Honda Jazz Honda City เนี่ยเราใส่แทนแบตลูกเดิมได้นะครับ ปกติจะใส่เป็นไซส์เล็กตัวนี้นะครับ หรือใน Mitsubishi Xpander นะครับ ใส่ในไซส์นี้เราสามารถเพิ่มแอมป์นะครับ โดยวางที่ตำแหน่งเดิมได้เลย สำหรับไซส์เล็กตัวนี้ค่าไฟ ซี ดี เอ เนี่ยประมาณ สามร้อย ถึง สี่ร้อย ซี ดี เอ เท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวนี้ ซี ดี เอ แปดร้อยแปดสิบสี่ ซี ดี เอ เดี๋ยวมาวัดเทียบกับแบตใหญ่ดูนะครับ มาดูแบตใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์กันอันนี้ ซี ดี เอ ก็แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่า ซี ดี เอ นะครับ ซึ่งเจ้า Amaron ตัวนี้เนี่ย ซี ดี เอ ยังมากกว่าแบตใหญ่ๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆไว้เลยนะครับ สำหรับแบตตัวนี้มีค่า ซี ดี เอ ที่สูงมากๆ รุ่นนี้เนี่ยรับประกัน สิบแปด เดือนนะครับ น้ำหนักประมาณ สิบสี่ กิโลกรัม เป็น Amaron Onyx N ห้าห้า B ยี่สิบสี่ L นะครับ